ทำไมคนเราถึงอ้วน เพราะฝนตก ฟ้าร้อง หรือเพราะแดดออก หยุดโทษสิ่งรอบตัวแล้วหันมองตัวเองที่อ้วนก็เพราะคุณนั่นแหละที่กิน กิน กิน กินไม่ยอมหยุด Healthmefit พร้อมเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ ด้วยโปรแกรมออกกำลังกายที่คุ้มค่ามากที่สุด เหมือนมีเทรนเนอร์ส่วนตัวดูแลถึงบ้าน หนึ่ง ปีเต็ม Healthmefit Membership Program อยากสุขภาพดีให้เราดูแล นำทีมโดยโค้ชบุญธรรม จากประสบการณ์การเป็นผู้ฝึกสอนระดับประเทศมากกว่า ยี่สิบ ปี ผ่านการเทรนลูกเทรนมาแล้วนับพันชีวิต จนได้สู่สำเร็จที่ไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างแบบไหนก็หุ่นดีขึ้นได้ ไม่มีคำว่าน้ำหนักตัน ด้วยโปรแกรมอาหารเฉพาะบุคคล กินอิ่มไม่อดครบทุกมื้อ โปรแกรมออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ ดูแล้วทำตามได้เลยแม้ไม่มียิม ให้คุณแบบจัดเต็ม สี่สิบแปด คลิปกว่า สองร้อยแปดสิบแปด ท่า ตลอด หนึ่ง ปีเต็ม ลิขสิทธิ์เฉพาะสมาชิก Health Me Fit พร้อมคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ตอบทุกข้อสงสัยที่เราคัดสรรมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี พิเศษเฉพาะช่วงเปิดตัวเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท hmf ดอท ซีโอ ดอท ที เอช
แต่ละคลิปนี่คือว่าง่ายๆเราทำอยู่บ้านได้สบายๆมากเลย
มันจะมีท่าแปลกๆใหม่ๆอะไรมาให้เราตลอดเวลา
ลุงโค้ชจะออกแบบการออกกำลังกายให้เข้ากับรูปร่างของเรา
ทำให้เรารู้จักเลือกกินมากขึ้น
ตอนที่เจ็บเข่าโค้ชคอยดูแลเรื่องของท่าออกกำลังกายที่ทำให้ป้องกันไม่ให้บาดเจ็บ
เป็นเสมือนหนึ่งในครอบครัวเล็กๆนะคะ ที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในทุกๆวัน
ขอบคุณมากที่โค้ชทำให้ฝนเชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ค่ะ
ทำได้จริงทำได้ชัวร์ถ้าลงมือทำสูตรนี้เราใช้กับลูกเทรนมาแล้วหลายรุ่น สามารถเรียนรู้และนำไปใช้กับชีวิตจริงได้ตลอดไปครับ